บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด บัตรประชาชนหมดอายุ ยังใช้สิทธิสวัสดิการใช้เงินในบัตรได้ไหม ดูเลยก่อนพลาด ล่าสุดมีคนมาถามคำถามผมนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับแต่ละคลิป คำถามที่ถามกันเยอะก็คือบัตรประชาชนเนี่ยเมื่อหมดอายุแล้วจะสามารถใช้สิทธิ์เงินสวัสดิการแห่งรัฐได้ หรือเปล่านะครับเพราะว่าจากที่ผมเคยทำคลิปอธิบายนะครับว่าบัตรใหม่เนี่ยก็คือบัตรประชาชนเนี่ยห้ามหายเพราะว่าจะ ทำให้คุณเนี่ยโดนตัดสิทธิ์ตัดเงินไปนะครับแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่ ถ้าอยากจะดูเนี่ยอันนี้ไปดูในคลิปนั้นได้แต่วันนี้เรามาตอบคำถามในส่วนของบัตรประชาชน ที่หมดอายุนะครับสมมติว่าคุณมีบัตรประชาชนและบัตรประชาชนนี้เคยไปยืนยันตัวตนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วบัตรประชาชนดันหมดอายุพอดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอบัตรประชาชนหมดอายุคุณจะต้องทำการทำบัตรใหม่นะครับซึ่งการทำบัตรใหม่ก็ไปทำตามปกติเลยถ้าวิธีการเนี่ยเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ได้แต่การทำบัตรใหม่พอทำบัตรใหม่เสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิทธิสวัสดิการของคุณนะครับเอาแบบนี้ก่อน ถ้าคุณทำบัตรใหม่มา บัตรประชาชนใบใหม่เนี่ย สิทธิสวัสดิการเนี่ย ของคุณ ก็จะ ต้องไป เขาเรียกว่ามันถูกตัดไปแต่ว่าคุณสามารถดึงกลับมาได้โดยการยืนยันตัวตนใหม่นั่นเอง ดังนั้นถ้าถามว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าบัตรประชาชนหมดอายุจะใช้สิทธิสวัสดิการได้ไหมบอกเลยว่ายังสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ ตรงนี้ ใช้ได้ แล้วใช้เงินในบัตรได้ไหมก็ได้ ดังนั้นสิทธิสวัสดิการที่คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเดินทางค่ารถอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นเงินในบัตรที่คุณเหลือในเดือนนั้นๆนะครับสามารถใช้ได้แต่ต้องบอก อย่างตรงไปตรงมาว่าคุณจะต้องก่อนจะใช้เนี่ยไม่ใช่แบบทำบัตรประชาชนใบใหม่ปุ๊บเอาไปใช้ได้เลยอย่างนั้นไม่ถูก เพราะว่าคุณต้องเอาข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใส่ในบัตรประชาชนใหม่อีกครั้ง วิธีการเอาข้อมูลใส่คือการไปยืนยันตัวตนนะครับ คุณจะต้องไป ยืนยัน ตัวตนใหม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือต้องยืนยันตัวตนใหม่ เขียนให้ชัดๆเลยแล้วกัน ยืนยันตัวตนใหม่ อีกครั้งนะครับ ก็เมื่อคุณยืนยันตนใหม่อีกครั้งสำเร็จ คุณก็จะสามารถ ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เหมือนกับตอนที่คุณใช้ได้ในกรอบรอบก่อนหน้ารอบเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่นำมาฝากกันดังนั้นบัตรหมดอายุไม่ต้องกังวลกัน ยังสามารถใช้บัตรได้ เพราะว่าสักวันหนึ่งทุกคนนะครับก็จะต้องบางทีเนี่ยเมื่อถึงรอบการทำบัตรประชาชนใบใหม่ ก็จะ ต้องทำบัตรใหม่กันทุกคนนะครับวิธีการทำบัตรประชาชนใบใหม่เมื่อหมดอายุหลังวิดีโอนี้มีนะครับรวมถึงบัตรใหม่ห้ามหายคลิปนั้นก็อยากจะให้คุณไปดูเหมือนกันเพราะว่ามีผลสำคัญต่อสิ่งนี้มากเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจมีคำถามอะไรพิมพ์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ